เมื่อเข้ามาที่นี่แล้ว คุณจะต้องปฏิบัติตามกฎ ที่นี่คุณต้องรักและปองรองกัน ที่นี่ คุณทำผิดได้ แต่สุดท้ายคุณต้องได้รับบทลงโทษ ที่นี่ คุณเศร้าได้ แต่อย่ามากเกินไป ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อบ่มเพาะความดีสำหรับทุกคนที่เคยทำผิด และวันใดที่เราคิดว่าคุณสมบูรณ์พร้อมแล้ว เราจะส่งคุณกลับคืนสู่บ้านของคุณ
ส่งมาดีเฮ้ย
ไป เอาดิ เอาดิ
ข้าวปลาเขามีไว้ให้กิน นั่งอยู่เฉยๆมันไม่ทำให้ท้องอิ่มหรอก
เฮ้ยไอ้แดงเก็บบอลให้กูหน่อย
คนเรามันต้องรู้จักเปิดใจ สิ่งดีๆจะได้มีทางเข้าไป
โอ๊ย เอ้ย แดงไอ้แดงเว้ยวันนี้สิวะ ที่เรื่องแม่เหรอวะ ลุงแล้วสงสารเองจริงๆเลย แต่ไม่รู้ช่วยยังไงดี เอางี้ช่วยส่งของให้ลุงอีกสักครั้งได้ไหม
ไม่เอาอะลุง ผมเลิกแล้ว
เอ็งไม่อยากได้ตังค์ไปซื้อยาให้แม่เหรอวะแม่เอ็งป่วยนะเว้ย
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะลุง ผมไม่อยากทำอีกแล้ว
เดี๋ยวน่าข้ารู้แล้วนะ อันนี้ค่าแรงเอง
ที่เดิมหรือเปล่าครับ
ที่เดิม
แดงเป็นไงเขายังชั่วหรือยัง ข้าวกับยาอยู่ตรงนี้นะ
แล้วทำไมลุงต้องคอยมาทำดีกับผมล่ะครับ ผมมันคนเลว ไม่ควรที่จะมีใครมาใส่ใจหรอกครับ
ทุกอย่างมีค่าเสมอ แต่อย่างน้อยนี่ ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรจะกลับไปทำมันอีก
แต่ผมคงไม่มีโอกาสหรอกครับ ชีวิตของผมมันหมดลงแค่นี้แหละ
สิ่งที่ผ่านมาแล้วนะ มันอาจจะกลับไปแก้ไขไม่ได้อีก ก็อย่างที่ลุงบอก ทุกคนนั้นมีคุณค่าเสมอ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับลุง เมื่อไหร่ที่ผมจะมีโอกาสได้ออกไปสังคมข้างนอก เหมือนเด็กปกติคนอื่น
โอกาสมีไว้สำหรับทุกคนที่ต้องการมัน แต่เราอย่ายอมแพ้มัน แดงเอ้ยอย่างน้อยเองก็มีลุงอยู่ตรงนี้ ลุงพร้อมให้โอกาสเองเสมอ
ขอบคุณครับลุง เฮ้ยแดงเตะเลยแดง
เฮ้ยไอ้แดงมึงไปดูรายชื่อมึงในบอร์ดดิมึงจะได้ออกแล้วนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอวะ ลุงครับผมจะได้กลับบ้านแล้ว เฮ้ยปะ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 
ไป ไปดูกัน
เฮ้ยแมนมีชื่อกูด้วยว่ะ
เออชื่อมึงว่ะ
เฮ้ยกูจะได้กลับไปหาแม่กูแล้ว
เออกูดีใจด้วย
ผมไปแล้วนะครับลุงขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ผ่านมา
เออขอให้เองโชคดี
ลุงครับ ถ้าผมออกไปข้างนอกแล้วคนข้างนอกจะรักผมเหมือนที่ลุงรักผมหรือเปล่าครับ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใด